ครับก็
เชิญเลยค่ะ
ถือว่าแดงเดือดเหมือนกันช่วงบ่ายนะครับแต่ว่าเซ็ตบ้านเราอย่างที่ผมบอกว่ายังไงก็ยังมีโอกาสเด้งแหละนะครับลงไป
อืม ค่ะ
ลบถึงยี่สิบจุดแล้วก็เด้งกลับขึ้นมานะครับตัวเซ็ต
อืม
ห้าสิบเนี่ยก็ลบไปอยู่ประมาณ ช่วง บ่ายก็ลงลบไปโลถึงลบสิบเอ็ดจุดนี่ก็เด้งมาเหลือลบห้านะครับ
ค่ะ
ก็ยังคิดว่าน่าจะเป็นการปรับฐานแหละนะครับจากการที่อาจจะเด้งขึ้นมาในช่วงสามวันที่ผ่านมานะครับพอมีการปรับฐานบ้างแล้วก็แน่นอนหุ้นบ้านเราไม่ได้มีกลุ่มเทคโนโลยีนะฮะ
ค่ะ อืม
มีกลุ่มที่อาจจะคล้ายคลึง นะครับอย่าง
<chuckles>
อย่างเช่นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์หรือว่ากลุ่มที่ขายเกี่ยวกับตัวของเครื่องมืออุปกรณ์นะครับ
ค่ะ
ที่รับโอเคเขาก็ หลายตัวปรับขึ้นมาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ไม่ว่าจะเป็นตัว เอส ไอ เอ็กซ์ หรือตัวอื่นๆที่มีการ เด้งขึ้นมาในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ
ตัว เค ซี อี อย่างเงี้ยก็มีแรงขายทำกำไรออกมานะครับแต่เดลต้าเองเนี่ยก็ปรับขึ้นไป
อืม
บวกแรงนะครับในช่วงครึ่งเช้าเนี่ยแต่ไม่ผ่านห้าร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
ไปชนแถวบริเวณสี่เก้าหกเนี่ยก็ย่อลงมาตอนนี้กลับลงมาเสมอตัวแล้วก็เลยทำให้ฉุดทำให้ดูเหมือน ไม่สามารถช่วยให้ SET rebound ได้นะครับ
อืมค่ะ
นะครับก็ ดูแล้ววันนี้ volume คึกคักเหมือนกันนะครับ
อืม
เก้าหมื่น ล้านก็ไม่ได้น้อยกว่าเมื่อวานเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะพี่บ๊วยอย่างนี้จะถ้าเป็นในส่วนของตัว ที เอฟ อี ซี ล่ะคะ
ครับในส่วนของ ทีเฟก
อ่า
นะครับ
จ้ะ
ยังอยู่ในกรอบที่วางไว้นะเมื่อเช้าเนี่ยเราให้
อืม
มองย่อไว้นะครับสำหรับเอส
ค่ะ
ห้าสิบ เอ็ม สองหนึ่ง เนี่ยตรงบริเวณ แถวแถวเก้า สี่เจ็ด เก้าสี่แปดก็ยังอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ
ค่ะ อืม
ตอนนี้เด้งมาเก้าห้าหนึ่งคือฟิวเจอร์เนี่ยมันก็ เริ่มขยับเข้าใกล้ SET fifty ได้มากขึ้น นะครับ
ค่ะ
ลบน้อยกว่าเนี่ยคือจริงๆมัน ลบใกล้เคียงกันเนี่ยก็บ่งบอกว่านักลงทุนเนี่ยไม่ได้กลัวมากนักนะครับ
อืม
แต่ถ้าต่างชาติเนี่ย เย็นนี้ตอนสิ้นวันเนี่ยเขายัง long ต่อเนื่องอ่ะเป็นวันที่สี่เนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นสัญญาณเลยว่าเขาก็มองว่าไม่น่าลงแรง นะครับเราน่าจะ
อืม
ยังมีโอกาส sideway up ขึ้นไปต่อได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ครับก็ยังไงกลยุทธ์เนี่ย
อืม
ยังถือ long ได้นะแต่ก็อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่า
ถือลองได้ ค่ะ
ดูแล้วเนี่ยดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ยตอนนี้ลบอยู่หนึ่งร้อยหกสิบหกจุด
อืมค่ะ
นะครับ NASDAQ ตัวหนึ่งร้อยฟิวเจอร์เนี่ยนะครับก็ลบอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดหรือว่าประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ NASDAQ Future เนี่ยมันลบแรงเนี่ยแน่นอนหุ้นกลุ่ม tech ตรงนี้น่าจะยังโดนเขย่าร่วงอยู่นะครับ
อืม
ครับเพราะว่าถ้าเราดูเนี่ย ตัวเลขเงินเฟ้อของทางสหรัฐที่ มีการ เริ่มเร่งตัวขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยอาจจะกังวลแหละว่าเฟดอาจจะต้องมีการนะครับ คุมเข้มทางการเงินเร็วขึ้นนะครับวันนี้ก็แน่นอนกลุ่มเทคมันก็โดนก่อนเลย
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่า ค่อนข้างอ่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของต้นทุนการกู้ยืมต่างๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับแต่ว่าก็ยังเชื่อว่าบ้านเราที่มีหุ้นในกลุ่มพลังงานอยู่นะครับที่ซึ่งลีดอยู่ตอนนี้ก็น่าจะช่วยแบบประคับประคอง ตัวของ SET fifty บ้านเราเนี่ยให้ยังผมว่ายังสามารถ sideway ในกรอบบนได้ต่อไปนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
โอเค พี่บ๊วยเดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตหุ้นที่พูดคุยกันเมื่อช่วงเช้านิดนึงนะคะ
ครับ
มีทั้งหุ้น long แล้วก็หุ้น short หุ้น long เมื่อเช้านี้รู้สึกจะให้ตัวของ
ครับ
ไอ อาร์ พี ซี ไป
ครับ
ค่ะ
ตัว เอ อาร์ พี ซี เราให้ตั้งรับนะครับก็โซนตั้งแต่
ค่ะ
สี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งหก
อือฮึ
นะเมื่อเช้าก็ย่อตรง สี่หนึ่งสอง ผมว่าก็ยังพอ ยังพอสู้ไหวนะนะครับแล้วเราก็ทางส่วนทางบริษัท
ค่ะ
เอ่อ ส่วนทางบริษัทหลักทรัพย์หลายๆแห่งที่มีการทำตัวทางตัวทางบทวิเคราะห์มาเนี่ยก็
อืม ค่ะ
มีการมอง earning ที่ดีนะครับก็น่าจะ
อืม
มีโอกาสที่จะปรับขึ้นไปมอง ไฮเดิมเนี่ยที่ สี่บาทสามสิบ ยังมีโอกาสนะครับ
ค่ะ
ในวันนี้แรงขายออกมาเยอะนะครับแต่ก็ยังมีแรงซื้อคืนเยอะนะวันนี้
ค่ะ
sell ออกมาเนี่ย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นับซื้อแค่ สามสิบสาม จะลงไม่เยอะยังมีแรงรับอยู่ นะครับ
ค่ะ โอเค ได้เลย ส่วนหุ้น หุ้น short เนาะ มี สอง ตัวด้วยกัน อาร์ เอส กับ เอ็ม ที ซี นะคะ
ครับ
อ่าอัปเดตหน่อย
ตัวอาร์เอส นะครับก็ ลงไป low สุด ยี่สิบสาม บาทอาจจะยังไม่ได้ลงต่อแต่ก็คิดว่าทรงน่ายัง
ค่ะ
sideway down นะผมว่ายังถือ short ได้แล้วก็มองว่าน่าจะลงไปน่าจะค่อยๆแกว่งลงไปทดสอบตรงบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะแถวบริเวณยี่สิบเอ็ดบาทต้นๆเป็นไปได้นะครับ
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ โอเค
ครับ
อีกหนึ่งตัว เอ็ม ที ซี
ครับตัว เอ็ม ที ซี วันนี้ก็
ค่ะ
ลงต่อนะครับ
อือฮึ
ที่ลงไป low ถึงห้าสิบเก้าบาทยี่สิบห้าก็ยังมองลงต่อครับวันนี้ลงไป
ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว
โอ้
นะครับก็น่าจะลงไปถึงตั้งหลักโซนบริเวณห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบห้าได้เหมือนกันนะครับถ้า
ค่ะ
ใครเล่นตัวเทรดตัวของ ดี ดับเบิลยู Put หรือว่า
อืม
ตัวของ Short เอ็ม ที ซี Future เนี่ยก็สามารถที่จะ Let Profit Run ต่อไปได้นะครับ
ค่ะ โอเค
ครับ
ได้ค่ะ พี่บ๊วย ถ้าเราไปดูในส่วนของตัว Volume Block Trade กันบ้างล่ะคะ
เอ่อ volume block trade นะครับ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยก็ จะมีกระจุกตัวเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
มีตัว ไอ อาร์ มีตัว ไอ อาร์ พี ซีมีตัวกันกุลนะครับที่มี
อา
block trade เข้ามาเกิน หนึ่งหมื่น สัญญาเนี่ย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าราคาก็ยังไม่ได้เคลื่อนไหวหวือหวามากนัก
อือฮึ
นะครับยัง ดูแล้ววันนี้ block trade ไม่ได้คึกคักเพราะว่า volume น้อยแล้วก็ไปกระจุกตัวอยู่แค่ ไอ อาร์ พี ซี ตัวของกันกุลอย่างนี้เป็นต้น
อืม
นะครับ
ค่ะ
ครับก็เลยดูแล้วยังไม่ได้มีอะไรเด่นชัดมากนะครับ
อืม
volume block trade ไม่ได้คึกคักแต่ว่า
ไม่ได้คึกคัก
volume ตลาดเดี๋ยววันนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
<chuckles> ค่ะพี่ เอาล่ะ
ครับ
ทีนี้ไปดูในส่วนของทองคำกันบ้างดีกว่า แนะนำยังไงดีคะ
ครับทองคำเนี่ยผมว่า อาจจะมีแรงขายทำกำไรออกมาบ้างนะครับหลังจาก
ค่ะ
ที่ปรับขึ้นมาเนี่ยเขาเร่งตัวขึ้นมาเนี่ย สี่วันติดแล้วนะครับแล้วก็เริ่มชนตรงบริเวณแนวต้าน
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ
ค่ะ
นะครับก็ยังไงเนี่ยถ้าใครยังไม่มีของยังไม่ต้องกลัวตกรถนะผมว่าราคาทองเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบวิ่งขึ้นชุดแบบม้วนเดียวเลยนะครับน่าจะรอตั้งรับได้บริเวณ
<chuckles> ค่ะ
หนึ่งแปดสองห้า หนึ่งแปดหนึ่งห้าโซนเนี่ยนะครับรับได้นะแต่ถามว่ายังมีโอกาสขึ้นไปทดสอบหนึ่งแปดห้าศูนย์ไหมน่าจะมีนะครับถ้าผ่านได้เนี่ยก็จะไปหนึ่งแปดเจ็ดห้านะครับ
อือฮึ อืม ค่ะ
ครับ
โอเค ได้เลยค่ะ ขอบคุณพี่บ๊วยมาก มีอะไรที่จะฝากทิ้งท้ายให้กับพี่ๆนักลงทุนหน่อยไหมคะ
ครับ อ่าครับช่วงนี้ก็ นะครับที่จะฝากไว้เนี่ยก็ด้วยความเป็นห่วงทุกคนนะครับก็
ค่ะ
ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับแล้วก็ ก็อย่าลืมยกการ์ดสูงตลอดเลยนะครับ
อืม
จนกว่าเราจะได้รับวัคซีนกันทั่วถึงนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ่าโอ
ครับฝากไปด้วยครับ
ได้เลยค่ะ พี่บ๊วยขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ คำแนะนำจากทางด้านคุณภมร สุวรรณสาครกุลนะคะ ก็มีคำแนะนำให้กับพี่ๆนักลงทุนก็มาตั้งแต่ช่วงหุ้นทิ่มตาแล้วล่ะ ก็หุ้นรองนะคะ ไอ อาร์ พี ซี เนาะ แล้วก็หุ้น short นี่ก็ยังมี สอง ตัวเหมือนเดิมนะคะ ก็คือตัวของ อาร์ เอส แล้วก็ เอ็ม ที ซี นั่นเองนะคะ ส่วนตัวที่มี Volume Block Trade นะคะ เยอะก็ยังเป็นตัวของ ไอ อาร์ พี ซี แล้วก็กันกุลนั่นเองนะคะ